ยังมีค่อนข้างสูงนะครับก่อนที่ถ้าตั้งฐานเรียบร้อยหรือตั้งฐานได้มั่นคงแล้วโอกาสที่จะขยับขึ้นไปทดสอบ หนึ่งสามสองสอง ถึง หนึ่งสามสามสอง ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมฟังแบบนี้แล้วโอกาสในช่วงพักฐานเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการที่คุณผู้ชมหลากหลายท่านเปิด long position มาถือว่าควรจะล็อก profit กันออกไปบางส่วนก่อนแล้วค่อยรอมารับเมื่อจังหวะมีการย่อตัวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับในส่วนของนักลงทุนนะครับอาจจะต้องดูปัจจัยในส่วนของภายในประเทศเกี่ยวกับค่าเงินบาทเป็นตัวตัดสินใจประกอบในการลงทุนนะครับเพราะว่าในส่วนของ Gold Spot เนี่ยสั้นอาจจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ในโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดังนั้นเนี่ย ปัจจัยภายในประเทศอีกตัวหนึ่งก็คือค่าเงินบาทอาจจะทำให้นักลงทุนลงทุนแล้วได้กำไรมากขึ้นนะครับในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยประเมินในส่วนของการเคลื่อนไหวเนี่ยที่ระดับ สามสิบสองบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับในส่วนของกรอบสัปดาห์แล้วก็ถ้าอ่อนค่ามากที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆระดับสามสิบสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าดูจากค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับอยู่ในโซนระดับสามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์กว่าๆนะครับก็อาจจะต้องดูว่าถ้าค่าเงินบาทมีการแข็งค่ามากไปกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับและตัวราคา Gold Spot มีการย่อตัวลงมาเนี่ยอาจจะแนะนำเปิด long position นะครับแล้วก็อาศัยจังหวะในส่วนของ spot ดีและก็ค่าเงินบาทอ่อนก็ขึ้นไปปิดสถานะทำกำไรในส่วนของกรอบราคาด้านบนครับ
ครับผมอ่าเพราะว่าเงินบาทเองหากดูสังเกตนะครับคุณวรุษทางด้านของกราฟเองวันนี้ก็ดูทรงๆเหมือนกันอาจจะเป็นจังหวะในการล่อย่อแล้วก็เปิดลองแบบที่คุณวรุษบอกนะครับสำหรับทองคำครับผมมาส่งท้ายช่วงนี้กันครับ
ใช่ครับ
เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ ครับวันนี้ประเมินกันยังไงดีครับแหมดูเหมือน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ขึ้นมาอีกแล้วแต่ว่าดูแนวต้านด้านบนก็ติดๆกันอยู่ปรับกลยุทธ์กันยังไงดีครับ
ครับตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ นะครับจะเห็นเลยว่าทดสอบในส่วนของโซนระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาประมาณสาม สามครั้งนะครับในช่วงสองอาทิตย์นะครับการขยับขึ้นเนี่ยคิดว่าถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยหนุนหรือว่า ข่าวเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาแรงมากนักนะครับโอกาสที่จะขยับขึ้นไปยืนเหนือระดับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากในระยะสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าในส่วนของถ้าดูจากกราฟเนี่ยตัวดัชนีมีการชนกรอบด้านบนนะครับที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ อยู่นะครับถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอส่วนของจังหวะการย่อตัวลงมาอย่างน้อยเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเป็นจุดปลอดภัยในส่วนของการเปิดสถานะรองเพิ่มแต่ว่าถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงการขยับขึ้นไปตั้งแต่โซนระดับ
ครับผม
เก้าเก้าหนึ่ง ถึง เก้าเก้าสี่ เนี่ยแนะนำเปิด short position เล่นสั้นได้ครับแล้วก็ไปตั้ง stop loss ที่ระดับ เก้าสี่สี่ ครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาสรุปกราฟทองคำกันอีกทีนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการที่จะเล่นสำหรับวันนี้ทองคำครับหากมาตรวจสอบการตามกราฟที่ปรากฏอยู่นะครับสัปดาห์ที่แล้วปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงทีเดียวทั้งสัปดาห์ถือว่าขึ้นมาประมาณกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับไม่แปลกเวลาปรับตัวขึ้นมาแรงๆแบบนี้อาจจะมีการพักฐานทรงๆอยู่ที่ระดับนี้สักระยะหนึ่งนะครับการประเมินของ YLG บอกว่าทางด้านของแนวต้านน่าจะเป็นโซนไฮเดิมที่ขึ้นมาแล้วเกิดแรงเทขายขึ้นนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ก่อน หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ในขณะที่แนวรับนะครับประเมินไว้ตั้งแต่โซนระดับ หนึ่งพันสามร้อย ตัวเลขกลมๆตรงนี้ถึงโลเก่าที่เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหก เหรียญนะครับ การลงทุนช่วงนี้จะเป็นการรอจังหวะในการที่จะปรับตัวลงมา จากนั้นเปิด long position นะครับเพื่อลุ้นกับภาพเทคนิคของทองคำซึ่งมองว่าในด้านของระยะกลางระยะยาวเริ่มที่จะกลับมาแข็งแกร่งระดับหนึ่งก็ลุ้นกันกับแนวต้านถัดไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญกันก่อนนะครับผ่านได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันว่าแนวต้านจะมีการตรงประมาณเท่าไหร่อีก นี่คือภาพของตลาดทองคำนั่นเองนะครับมาดูกันกับตลาดหุ้นไทยบ้างนะครับอย่างที่ได้เรียน